สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำขนาด 300,000 คิวพี่น้อง รถขุดสามเสือสามสหายสามค่ายสามทโมน โคจรมาลุยงานด้วยกันครับ หลังจากฝนตก วันไหนฝนตกก็หยุด วันไหนฝนไม่ตกก็ทำงานครับ เพราะว่าข้างล่างมันเป็นดินเหนียวอยู่ ถือว่าทำงานได้ นี่ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำเปิด มันตื้นครับ มันตื้นก็จะเห็นว่ามีหญ้าครับ หญ้าขึ้นแล้วก็ 50 เซนติเมตรแรกนี่เป็นดินดำครับ ปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหญ้าขึ้นครับนะ นี่ มันตื้น ต้องขุดลึกเข้าไปอีก ประมาณ 4 เมตรได้ครับนะ อ่ะ สามเสือสามสหายสามค่ายโคจรมาเจอกัน คันแรกก็ Sumitomo SH 210 F6 มาแคน คันที่สองนั้น sany ครับ ไอ้หนุ่มตี๋ sany SY 2154 Super ACE นี่ส่องไกลพี่น้อง ยืนอยู่บนรถกระบะแล้วก็รีวิวลงไปเลย 215C Super ACE นะครับ เดินทางจากแดนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจากจีน ส่วน sumitomo นั้นเดินทางมาจากอินโดนีเซียครับ ส่วน kobelco SK 200 รุ่น Super X ก็เกิดที่เมืองไทยแล้วพี่น้อง Mark X โตอยู่เมืองไทย <laughs> ชราภาพอยู่เมืองไทย Made in Thailand เนี่ย sumitomo นั้นอินโดนีเซียครับ เอา พี่หลง <laughs> ราชาบ่อดินครับ โอ้ มันหนืด ไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องให้ sany SY 200 215C ดันหน่อยว่า ACE อ่ะ สองเพลาพี่น้อง แหม่ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะ 220 หรือ 190 เดี๋ยวดูก่อน FN 527 S10 Speed โอ้ พอได้ครับ พอได้ ต้องขุดหญ้านะ ต้องออกหมดนะพี่น้อง บริเวณนี้ <laughs> พอได้ครับ พอได้ แรงดีครับ สองเพลา ดำยุค 90 โอ้ พี่หลงคลองบ่อเลยงานนี้ รถขุดสามค่ายก็เครื่องยนต์ common rail ทั้ง 3 นะครับ sumitomo มาแคน <laughs> F6 นี่ใช้ Isuzu ครับ CHK1 พลังม้าก็เบียดเบียดอยู่ที่ 157.5 พลังม้าครับนะ ส่วน sany นั้น 158 นะครับ 215C Super ACE ใช้ Mitsubishi ครับ CM50 4 สูบ เทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันครับ Super X ก็ใช้ Hino ครับ JO5E-TA 4 สูบ common rail เหมือนกัน <laughs> ต้องเดินบดอีกครับ ไม่อยู่ โอ้ คนขับนี่ถอดเสื้อเลยครับ ถอดเสื้อเลยครับสำหรับ sany sany ช่วงล่างจะ 215C นี่จะยาวครับนะ เทียบเท่า LC เลย โรลเลอร์ 8 ตัวครับ แคเรีย 2 นอกนั้นก็ 7/2 นะครับ ปุ้งกี๋ก็พอๆ กันครับ แต่ว่า sany นี่ 0.93 Super X ก็ 0.93 มาแคนน่าจะ 0.90 ครับ โอ้ ฝั่งนู้นวิ่งดำกันนะ ให้ Super X ตักให้ ดำหกล้อพี่น้อง รู้สึกว่าจะเป็นร็อกกี้แล้วก็ ร็อกกี้กับอิสุกับฮีโน่ครับนะ เมการ็อกกี้วิ่ง ดูอ่างครับ เนี่ย ฝั่งนี้ขุดเสร็จแล้วครับนะ เหลือแค่แต่งขอบ น้ำมาก็ให้ลงไปกองอยู่บริเวณนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะขุดไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> วิ่งได้ไม่เต็มสูบ เอามาแคน มาแคน โอ้ มาแคนก็ถอยนะ รถดำไม่พอ <laughs> เอา จะเอาตรงไหนกัน นี่ครับ ดินดำนี่ปุ๋ยอย่างดีเลย ตอนแรกนี่เปิดน้ำสูบน้ำออกนะครับ มันตื้น ตื้นมากครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ตื้นเขินเลย จริงนี่ขุดสักตรงนี้นี่ สัก 400,000 คิว 500,000 คิว น่าจะได้ลึกครับนะ sany ก็ดูแลโดยแม็ก sany ครับปัจจุบัน มีทั้ง 205H ตัวใหม่ DBC แล้วก็ 104 ครับนะ 140 แล้วก็ 204 ค่าตัวไม่แรงครับนะ sumitomo ก็ดูแลโดยลิเป้ครับ kobelco ดูแลโดยอาริยะครับ ปัจจุบันนี้ Mark 10 Mark 10 200 Mark 10 แล้วก็ 200 SM แล้วก็ 140 LC รุ่น 11 <laughs> อ่ะจะทำยังไงจะทำยังไงเอ่ยที่งานตรงนี้น่าจะ ตรงนี้จะเป็นเดือนครับนะ ตอนนี้จะย่างเข้า2 เดือนหรือเปล่าครับ ก็งานใหญ่ๆขุดลอกอ่างก็ต้องรถใหญ่นะครับถึงจะโอเค แต่วิ่งได้ครับวิ่งได้ ดินนี่ข้างล่างแข็งอยู่ ถ้าเป็นดินนิ่มก็ดินสมองก็เรียบร้อยครับสามเสือสามค่ายนี่เรื่องเชื้อเพลิงครับ เรื่องการบริโภคเชื้อเพลิงก็น่าจะพอๆกันครับSuper X Super X นะ155พลังม้าครับ common rail sany 158นะครับ common rail 4สูบ common rail sumitomo นี่น่าจะ 157.5นะพลังม้า วัดรอบเครื่องก็ 2,000 รอบต่อนาทีเหมือนกันหมดครับ ส่วนค่าตัวก็จะ <laughs> sany ค่าตัวจะถูกกว่าครับนะ ก็เล่าสู่กันฟังไว้น้อง ส่วนการขุดก็รถดำ10 ล้อน่าจะเที่ยวละ100นะครับ ส่วนรถดำ6 ล้อน่าจะ50 บาทนู่นปีนไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาอ้าวหลงครับพี่หลง หลงลงลายไปนั่งเอ้ยราชาบอดินครับยุค 90 ที่เขาเรียกพี่หลงหรือว่าเฉินหลงนี่ครับเฉินหลงโฆษณา ดาราฮ่องกงดาราจีนวิ่งสู้ฟัดไปน้องอ้าวสองเพลาน่าจะ220ครับเกาะโบมาเปล่าต้องมีเกาะแล้วครับ อ๋อ เอ๊ะทางลงเนี่ยมันลงได้คันเดียว ถ้าทำสองคันนี่จะดีมากครับ เอาผ่านครับผ่านหนืดหนืดจัดให้ครับ โอ้ย สุดอิลีสุดอิลี100 บาทก็เชื้อเพลิงน่าจะประมาณ 1,000 ครับวันหนึ่ง หนึ่งวิ่ง 30 เที่ยวก็ 3,000 วิ่ง 40 เที่ยวก็ 4,000 ค่าเชื้อเพลิงอีก อ่ะว่ากันไปครับ บางทีก็อีก1,100จะไม่พอนั่นเนี่ย ส่วนอัตราสามเสือสามสหายนี่ก็อยู่ประมาณสัก 3,000 นะครับนะ 3,000 3,500 ก็รีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน สนใจ sany แม็ก sany จัดให้ หลอดไฟ LED ไบเทคนะ 80 เซนทั้ง 3 ค่ายครับโรลเลอร์ 7 sany โรลเลอร์ 8 นะครับ ตัว ACE อ่ะ แดดออกแล้ว ดูมาแคนก็ เครื่องยนต์ก็ยังเปรี้ยกันทั้ง 3 นะครับ ไม่มีควันออก ถือว่าดีมาก โอ้ทำงานไม่แน่ใจคิวเท่าไหร่นะพี่น้อง นี่ทำงานวัดกันที่คิว วัดกันที่บ่อนะ บ่อที่ขุดไม่ได้วัดดินข้างบนนะพี่น้อง ดินจะแน่นกันนะ คิวแน่นเนี่ยคือขุดดินเหนียวมันจะขุดออกช้าครับนะ แต่ว่าปริมาณดินนั้นเยอะนะครับ พี่น้องดูนะกองเท่าภูเขาฝั่งนู้นครับนะเนี่ยต้องจัดระเบียบกันอีกชุดใหญ่แล้วครับเอาก็เอาให้พี่น้องได้ชมกัน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ธุรกิจดินนะครับ ก็ต้องศึกษาดีๆ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ช่างนะครับ เราก็ต้องศึกษาว่าเราถนัดไหมนะครับไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ ก็มีกำไรเหมือนกันพี่น้องนะขอให้เรานั้นชอบแล้วก็รัก ใส่ใจลงไปครับ ทุกอย่างก็จะโอเคอ๋อพี่หลงครับฟุโซมิซูบิชิยุค 90 สองเพลาครับ ขึ้นมาแล้ว สบายๆ ครับ หนืดๆ ผมชอบ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ